โอเคครับ ขอกราบสวัสดีชาว Seven Knight สองทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพรีวิวคริสนะครับ ผม เล่นด่านไม่ไกลมากเลยยังไม่ขอเอาเป็นคลิปตัวเองนะครับ เพราะว่า ถ้าอย่างมากมาแค่ได้ระดับยากกับระดับปกติถูกไหมครับ อ่า ผมจะเอาไปแค่คลิปพรีวิวแล้วผมจะขึ้นคลิป Official ให้นะครับ ขอบคุณคลิปจาก Official ด้วยนะครับ อ่า ตู้นี้นะครับ เป็นตู้ของคริส กับเดโรนนะครับ
Curious about your fate?
ตัวนี้นะ อ่า เลือกตัวไหนดีนะครับ ส่วนตัวผมเลือกคริสนะครับ เพราะตัวนี้ใช้ได้ยาวนะครับ อ่า เป็นตัวเหมาะกับ พี วี อี มากกว่านะ พี วี พี ไม่ค่อยนะครับ เพราะว่าตัวมันอ่ะไม่มีอะไรกันตัวเองเลยนะครับ มีแต่ damage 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 นะครับ แล้วมันเป็นตัว sup ดี พี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ เดโรนะครับ เป็นตัว damage หลัก ตัวติดใกล้นะครับ ถ้าใครมี damage แล้วก็กดคริสมาเถอะครับ มาเป็น sup damage ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเอ่อตัวของลาเชลนะครับ ก็ได้ อันนั้นก็เป็นพอเป็น damage ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพรีวิวที่ตัวพี่แกกันก่อนดีกว่านะครับ อ่า ตัวพี่แกเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่เขาเอามา sup กันก็คือ เป็นตัว buff cri นะครับ ตัวนี้นะครับ buff ทั้งทีมนะครับ ผมจะผมไม่แน่ใจว่าเวลประมาณ ยี่สิบเนี่ยมัน buff เท่าไหร่ น่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วตัว แล้วตัวพี่แกเนี่ย skill หนึ่งนะครับ จะมีลดเกราะเหมือนลาเชลนะครับ อ่า แล้วมันติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของลาเชลเนี่ย skill แรกมีเผาไหม้กับมีโล่แล้วก็มีลดเกราะเหมือนกันนะ อ่า แต่ลาเชลเนี่ยบางทีอ่ะ บางทีเนี่ยมันจะเป็นตัวเฉพาะทางแบบเป็นบอสบางตัวนะ นะครับ ก็พอมีคิดมาคิดเป็นตัว พี วี อี นะครับ ก็เลยใช้คิดแทนนะครับ แต่ถามว่าสามารถใช้คู่ลาเชลไหม ได้ไหม ได้ เพราะว่า คิดเนี่ย buff cri ก็จริงนะครับ แต่ลาเชลเนี่ยจะ buff การโจมตีปกติหรือว่าผลโจมตีต่อเนื่องนะครับทำให้ตีเบิ้ลนั่นเองนะครับ สามารถเอายืนคู่กันได้ครับ อ่า ยืนคู่กันทำให้ตีติดเบิ้ลแล้วมีโอกาสคลิกมากขึ้นนะครับ โอเค ไปที่ skill ต่อไปครับ skill นี้นะครับ เป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หก เมตรนะครับ แล้วจะตีเป็นหมู่นะอันนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึก damage มันจะหาร หาร หารตาม หารตามศัตรูที่อยู่ในวงนะครับ อ่า skill นี้นะ ใช่ไหมถ้าผมจะเข้าใจไม่ผิดนะครับ โอเค มาที่ skill นี้ครับ อ่า อันนี้จะมอบผลตีต่อเนื่องหรือตีเบิ้ลแบบลาเชลนะครับ เป็น เอ่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า วินะ ถามว่ารับทับกับลาเชลไหมไม่ทับครับ เพราะว่า เอ่อ ผลการโจมตีโจมตีต่อเนื่องแบบ passive กับแบบ skill กดใช้เป็นวินาทีเนี่ย มันจะไม่ทับกันนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เอามาที่ ultimate ของพี่คริสนะครับ <coughs> อ่า อันนี้นะครับ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วเราจะสร้าง damage เพิ่มเนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ เลือดยิ่งเขาเลือดน้อยเนี่ย มันจะยิ่งแรงขึ้นนะครับ มันจะแรง แรงตามสัดส่วนได้ไม่เกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ อ่า เป็นถือว่าเป็น skill ที่แรงนะครับ เพราะว่าแรงตามเลือด เลือดเขายิ่งน้อยยิ่งแรงนะครับ ถามว่าน่ากดไหม น่ากดครับ เพราะว่าเป็นตัว พี วี อี ระยะไกล ซึ่งสามารถใช้ในอนาคตได้นะครับ อนาคตจะมีเอ่อเป็นพวกเอ่อ หอที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ dungeon นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในอนาคต คริสสามารถใช้ได้นะครับ อันเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขึ้น gameplay ของ Official ให้นะครับ โอเคครับ คริสสามารถใช้ได้ยาวๆครับ อ่า ผมอยู่ไม่ไกลมากเลยไม่ขอไม่ขอเอา gameplay ของตัวเองขึ้นนะครับ เพราะผมก็ เล่นเรื่อยๆ ผมไม่รีบอะไรเท่าไหร่นะครับ ผมเพิ่งอยู่ตรงนี้เองนะครับ ซึ่งอนาคต เหมือนจะมี raid guild หรือเปล่านะครับ ที่ เราสามารถใช้คริสได้อีกที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่า ถ้าเกิดผมพูดผิดเดี๋ยวผมจะขึ้น ผมจะเพิ่มคำอธิบายพิมพ์ให้ในคลิปนะครับ โอเคครับ คริสใช้ได้ที่ไหนบ้าง ไม่ใช่ arena แน่นอนครับ arena อยู่เซิร์ฟไหนก็ F ครับ มันเก่ง พี วี พี นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาคริสลง พี วี พี นะครับ รอตัว S เออไม่ใช่ S ครับ แดงบวกนะครับ เป็นคริส เป็นคริสแดงบวกตัว พี วี พี ครับ ตัวนั้นเล่นกับสถานะเดนะครับ แล้วก็ดันนะครับ ที่มันเล่นได้คือมันมีหลายที่นะครับ ที่ตรงนี้ ตรงหลังพวกนี้เล่นได้หมดเลยนะ แต่อันหลังๆนี้เราเน้นตัวตีใกล้มากกว่า เพราะบอสมันจะมี ulti ที่ว่า เก็บตัวมันเปิดวงแล้วไอตัวที่อยู่นอกวงมันจะตายนะ โอเคครับ แล้วก็ที่ต่อมาที่คิดใช้ได้คือหอนะครับ หอใช้ได้ครับ แล้วก็ ราชสมบัติใช้ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ พรีวิวคิดสั้นๆ คงประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผมขอ เอ่ออัดเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมลืมพูดเรื่องของเอ่อ ไอเทมสวมใส่นะครับ แล้วก็แผนนะว่าใช้อะไรดีนะครับ <coughs> ไอเทมสวมใส่เนี่ย ถ้าเราจัดไปที่ ดี พี เอส นะครับ อ่า ดี พี เอส เนี่ย เราจะมี boost crit จากคริสอยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้าเกิดจะได้อยากได้ crit สูงๆนะครับ เราใส่ เซตห้า critical ไปเลยครับ เราจะได้อีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างแคลร์ผมเนี่ย critical อยู่ที่ เอ่อ มาหนึ่งนะครับ Critical ผมอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดเรา boost ของคริสไปอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ หรือถ้าเรายอมลด cri เหลือเซตสามนะครับ เรา cri เราจะหายไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ cri เราจะเหลืออยู่ที่เอ่อ สามสิบ กว่าๆถูกไหม อ่า cri จะเหลืออยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับ แล้วบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก crit เป็น สี่สิบแปด มันก็ยังโอเคนะ แล้วอีกสองเซตเอาไปใส่เป็นโจมตีก็ได้ หรือ หรืออยากได้เสถียรเสถียร cri ตลอด ใส่เป็นเซตห้า cri นะครับ <coughs> โอเคครับ ประมาณนี้นะสำหรับเซตนะครับ ส่วนตัวพี่คิดเนี่ย จะใส่เป็น เอ่อ เป็นตัวของ cri ห้าก็ได้ หรือว่า cri สาม สองโจมนะครับ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ <coughs> คิดเล่นใครกับใครได้บ้างนะครับ เอ่อ มีตัวของราเชลนะครับ ที่ไปคู่กันแล้ว แล้ว passive คู่นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เดลโลนเล่นด้วยกันได้ไหม ได้ครับ แต่แค่คิดมัน buff ทั้งทีม แล้วก็เดลโลนมัน buff ตัวเองหนึ่งร้อยอยู่แล้วนะ อาจจะใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ตัวอื่นที่ว่ามันมันไม่มี buff cri เนี่ยใช้ค่อนข้างคุ้มนะครับ
That one uses the combo.
โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องแผนกันนะครับ ว่าคิด
Get behind me and attack from there.
ชอบใช้แผนไหนกันนะ ครับ โดยความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่าแผน Critical เป็นแผนที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันทำให้ประสิทธิภาพของคริสดีขึ้นมากนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม cri และก็ crit damage นะครับทำให้การ boost cri ของคริสเนี่ยทำให้เอ่อประสิทธิภาพของ crit damage เนี่ยมากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าแผนนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับทีมคริสนะครับ ถ้าเกิดมีงบประมาณก็กดเถอะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีและใช้ยาวนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ